วันนี้แม่ออนแฟมิลี่จ้าทำกับข้าวค่ะ แม่ผัดบวบกับไข่นะคะ จ้าเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เริ่มจะสุกแล้วค่ะ เครื่องปรุงแม่ก็ใส่หมดแล้ว ยังแต่ซอสหอยจ้า กระเทียมรสดีแม่ก็ใส่ทุกอย่างจ้า สุกแล้วค่ะ แม่ใส่ซอสหอยค่ะ หอมจ้ะหอมด้วยหวานด้วยค่ะ หวานมากค่ะ น้ำตาลไม่ต้องใส่จ้า ซอสฟ้าเขียวก็ใส่แล้ว รวมทุกอย่างซีอิ๊วขาว อันนี้เครื่องปรุงของแม่ค่ะ ใส่ทุกอย่างแล้ว พร้อมรับประทานอย่างเดียวนะคะ
พี่ไม่ต้องได้ยินเสียงเอ๋พี่แค่ได้ยินเสียงเอ๋เดินพี่ก็รู้แล้วเป็นเอ๋ ลูกสองคนได้ไหมลูกสองคนท้ายเราไปแล้วเรารู้สึกว่าเราต้อง
เดี๋ยวแม่ชิมดูก่อน
คือเราต้องศึกษาเอ๋คือศึกษามากเพราะว่าเรารู้สึกว่าอายุ40เอ๋ก็เลย ได้รู้จักกับชาเม่ในส่วนของที่เอ๋ไม่ชอบทานอะไรเยอะคือรู้สึกว่า
อร่อยมากค่ะ
ที่เรา ไปสรรหา เรารู้สึกว่าชาเม่คือต้องโดดเด่นจริงๆในสิ่งที่เอ๋อยากได้ ศึกษามาว่าคอลลาเจนยี่ห้อเนี้ยใส่ถึง3ตัว ใส่3ตัวก็จะมีไตรเปปไทด์ไตรเปปไทด์ก็คอลลาเจนไทป์2 ก็คือสองนี้จริงๆแล้วอะทานไม่ยากเลย อย่างเอ๋ซองแบบนี้เลยพกพาสะดวกด้วยนะคะแล้วก็ จะทาน
สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะตักใส่จาน
ใส่อาหารใส่กาแฟ
พร้อมรับประทานค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะแม่ออนแฟมิลี่นะคะ สวัสดีค่ะ